วันนี้กรุงเทพรถโล่ง ก็เลยพาหนุ่มน้อยมาทัวร์กรุงเทพกันค่ะ จะพามาดูพิพิธภัณฑ์เด็กปรากฏว่าปิด ก็เลยพามาที่วัดพระแก้ว มาชมสถานที่สวยงาม เหมาะที่จะพาเด็กๆนะคะมาทัศนศึกษามาหาความรู้ ซึ่งภายในด้านในเนี่ยสวยงามมากเลยค่ะ หลังจากนั้นก็พาไปเดินสวนจตุจักร ไปดูปลา แล้วก็สุดท้ายได้ไม้ตักปลา แล้วก็
เอาโชว์สิ
เจลลี่ฟิช
Jellyfish และ jellyfish
ไปเดินตลาดจตุจักร ได้อะไรมาโชว์สิ
Jellyfish
Jellyfish
ก็คือถ้าเกิดจะใส่คือจะต้องเอานี้ติดไว้
ยื่นมาข้างหน้าไม่เห็น มันคือ
Jellyfish
ของจริงของปลอม
ฮอปยิง
ของจริงที่ไหน เอาไปใส่อะไรเนี่ย
ใส่ให้ปลา
หนุ่มสุรินทร์แท้รอเรือต้องมา
ร้านเดิมที่พี่จะซื้อนะราคาตัวใหญ่90 บาทแต่ตัวใหญ่ร้านใหม่ราคา50 บาท
50 บาท ไปเข้าไปสิลูก
แล้ววันรุ่งขึ้นก็พามา
เอ๊ะมีก็สีแดงด้วย
นั่งรถไฟฟ้า
<laughs> พาหนุ่มน้อยมาขึ้นรถไฟครั้งแรก <laughs> พาหนุ่มน้อยมาขึ้นรถไฟฟ้าครั้งแรก
ต่อไหลต่อเลยนะคะ ก็คือจากเนี่ยสามารถไปลงได้ที่บางหว่าก็ได้ แล้วไปซื้อตั๋วใหม่ของ BTS บางหว่าค่ะ บันไดเลื่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
แล้วนี่อะไรอ่ะ
เหรียญสีดำเอาไว้แตะเข้านะคะ แล้วก็ไปหยอดออกที่ท่าพระนะคะ
แปะเข้าอ๋อ
แต่เข้าแล้วก็ไปหยอดออกที่ท่าพระ พอเราลงท่าพระ
โอเคอยากรู้แต่เข้าไป
สีดำในกรอบสีส้มนะคะ ประตูเปิดแล้วเดิน เดินเลยค่ะ
นี่คือด้านซ้าย นี่คือครั้งแรกเลยที่คุณพี่ได้ขึ้นรถไฟ
เป็นไงตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นนะคะสอง
อันนี้คือห้ามพิงประตูกั้นใช่ปะอันนี้เขาว่าอะไร
ต้อง
โปรดระวัง
โปรด ระวังช่องว่าง
ช่องว่างระหว่าง
ระหว่างประตูใช่แล้วก็เอามือใหญ่แล้วประตูปิดตาย
ตายเลยเหรอ รถไฟมาแล้ว
เวลาที่สอง
อ้าวจอดตรงนู้นน่ะไปเดินไปนู้น นี่มานี่พี่
หัวรถไฟเนี่ย
นี่ที่นั่ง
ตรงนี้นะ
ไปแล้ว เป็นไง เป็นไงตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นอ่ะ
เหมือนอยู่ใน การ์ตูนเรื่องนี้มากเลย
สถานีต่อไป สถานีไฟฉาย ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station ไฟฉาย Please.
ดูอาการตื่นเต้นตามวัย สนใจ ซน อยากรู้อยากเห็น สงสัย
พี่
จากนั้นเราก็พามาเที่ยว แล้วก็พาไปที่ไอคอนสยาม พาไปเล่นของเล่นแล้วก็ไปดูไดโนเสาร์ ซึ่ง ราคาเข้าก็ คิดว่าคงพาเข้าครั้งเดียว เดินเข้าไปข้างในก็จะเป็นไดโนเสาร์ เสมือนจริงนะคะ ก็สามารถเคลื่อนไหวได้
เหน็บอึ๊บ
ทีนี้ก็มาหาฟอสซิลไดโนเสาร์
เจอยังฟอสซิลเจอยัง ไหน ต่อเป็นตัวได้ด้วยเปล่า
เออใช่
มันต้องต่อเป็นตัวได้ด้วยไม่ให้หาอย่างเดียว
ไหนๆก็เข้ามาแล้วก็เล่นให้คุ้มเลยแล้วกัน สนุกสนานของเขาเลย ชื่นชอบ
เอาอีกไหม
จากนั้นพามาพิพิธภัณฑ์ศิลปะไทยร่วมสมัย นะคะ ก็ มีศิลปะที่สวยงามมากมายให้เราเดินชมในสถานที่เยอะแยะมากมายเลย อันนี้จะเป็นหน้ากาก ของแต่ละประเทศมีเยอะแยะมากมายเลย พอตกเย็นก็พามาที่ ช็อกโกแลตวิวนะคะ ช็อกโกแลตวิว ก็จะจำลองบ้าน หลังน้อยๆ หลังเล็ก ซึ่งตอนที่ไปก็จะเป็นช่วงของ ต้นปี ภายในก็จะเป็นเหมือน เป็นร้านอาหารนะคะ แล้วก็จะมี สถานที่ที่จัดประดับตกแต่งไว้ให้ผู้คนที่เข้าไปเนี่ยสามารถที่จะมีมุมถ่ายรูปสวยๆ ได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่รอคิว <laughs> รอคิวอยากถ่ายอยากขึ้นรอคิวกันนะคะ
ขึ้นว่า
ทุกคนก็อยากจะขึ้น
ไม่ได้ไปประจำตัว
หุ่นยังไม่เกิด ยืนตรงนี้อ่ะยืนตรงนี้อ่ะ ยืนเป็นคนกินฟ้าถ่ายให้ลูก
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้าน ก็จะมีโต๊ะรับประทานอาหาร แล้วก็มีมุมต่างๆเอาไว้ให้แขกที่เข้ามานะคะ ได้ถ่ายรูปเก็บภาพสวยๆกลับไปเป็นที่ระลึกนะคะ วันสุดท้ายก่อนกลับบ้าน แวะที่แฟชั่นไอแลนด์ แล้วก็ เดินเข้ามาเจอของเล่นเยอะแยะมากมายเลย ก็ได้ของเล่น สุดท้ายก็ได้ของเล่นไป1ชิ้น ได้1ชิ้น พร้อมที่จะกลับบ้าน พร้อมกับ โควิด ติดไปกับแม่ด้วย
พี่เคยเห็นพี่เห็นแล้วป่ะ